สวัสดีครับ อยู่กับร้านชานนท์การช่างนะฮะ อังเงว โอเค อยู่กับตูน InnoSenTz นะฮะ วันนี้เราอยู่กับกระเทยเสื้อลมนะฮะ ก็จะมีLeo 120 Speed 120 กับ Nova 110 นะฮะ หามาได้เท่าที่หน้าร้านมีนะฮะ โอเค จะมารีวิว ว่ามันต่างกันยังไงในคลาสเสื้อลม Honda นี่ก็จะเป็น 110 นะฮะ เป็นเสื้อลมที่ CC น้อยกว่าเพื่อนเลย โอเค เริ่มจากLeo ก่อนแล้วกัน โอเค kawasaki Leo คันนี้ก็คือมันไม่ใช่รถเดิมนะฮะ อันดับแรกเลยคือล้อเป็นล้อ KR แล้ว <laughs> เลยจานดิสมันเลยใหญ่กว่า อีก 2 คันนะฮะ ถ้ารถเดิมๆ จานดิสทั้ง 3 ตัวนี้ก็ขนาดเท่ากันนะฮะ จานหน้า ส่วนจานหลัง รู้สึกก็จะเท่ากันเหมือนกัน และโนวาจะมีหลังเฉพาะตัว RS Super นะฮะ เป็น 5 เกียร์คลัตช์มือ ตัวนั้นจะเป็นโช้คเดี่ยวละ โอ้เย่มาดูข้างหลังกัน ตัว Leo จะเป็นโช้คแบบโช้คคู่นะฮะ ส่วนเจ้า Speed จะเป็นโช้คเดี่ยว Speed ตัวนี้ออกมายุคหลังๆนะฮะ ออกมาหลัง Leo ค่อนข้างจะเยอะ มันเลยได้รับอิทธิพลของยุคนั้นนะฮะ ทรงแหลมๆ เพียวๆ สังเกตว่าเจ้าโนวานี่ก็ จะแก่ที่สุด จะเป็นรูปทรงเหลี่ยมๆอยู่เลยฮะ ไอ้นี้ก็ยุคกลาง เหลี่ยมบ้างมนบ้าง แหลมบ้าง ไอ้นี้ก็คือแหลมไปเลยออกมาฟัดกับแดดนะฮะ โอ้เย่เรื่องแรงม้า Leo คาวาซากิ ตัวธรรมดานะ ตัวธรรมดานะฮะ เขาเคลมไว้ที่ 20 แรงม้า ส่วน SE เขาเคลมไว้ที่ประมาณ 22 ส่วนถ้าเป็น Leo S1 เขาเคลมไว้ที่ 24 อันนี้ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัย Speed โรงงานเคลมไว้ที่ 17 แรงม้า ส่วนเต้า Nova 110 นะฮะ โรงงานเคลมไว้ที่ประมาณ 14 แรงม้าเท่านั้นเอง โอ้เย่ ตัวนี้เรียงตามอายุ โนวาแก่สุด แล้วก็เป็น Leo แล้วก็เป็น Speed นะฮะ โอ้เย่มาดูไมค์ Speed ค่อนข้างเก่า แน่ติดเครื่องได้ ครับ ลืม โอ้ยแข็งมาก โอเค ไม่เอา วันนี้ไม่พร้อม <laughs> วันนี้ไม่พร้อม ไม่ลง โอเค ตัวนี้จะเป็นท่อสูตรนะฮะ จะเป็นท่อข้างงานเก่าแบบยุค 90 มาเลย โอ้โห ขึ้นคำคู่เบิ้ลแรงไม่ได้รถไหลเฮ้ยดูนะ มันแรงมันแรง โอเค ส่วนสองคันนี้ speed ไม่ติดนะฮะ จอดนานกว่าเพื่อน ติดแค่โนวา อันนี้ก็ไม่สตาร์ทเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันเฮ้ยติดอ๋อนึกว่าเกียร์ ทำไมไฟเกียร์ว่างเป็นสีส้มวะ ไม่เข้าใจเลยเฉงๆ ทำไมกันเนาะเดิมๆมันสีส้มหรือเปล่าเนาะ นะ เอาอีกแล้วเร็ว มาออกกำลังกายกัน โอเค ไม่ติดไม่สตาร์ท ว่างๆค่อยสตาร์ทตอนนี้ถือกล้องไม่ถนัด โอ้ โนวาก็จะเป็นโช้คคู่เหมือน Leo นะฮะ ก็อย่างที่บอกว่าโช้คเดี่ยวก็จะอยู่ในตัว RS Super 5 เกียร์เป็นตัวท็อปของตระกูลโนวานะฮะ โอเค ตัว RS Super นี้ 5 เกียร์ส่วนมากเขาจะยำแบบ อะไรของ Honda Beat ข้อเหวี่ยงบีดอะไรใส่เข้าไป ไม่รู้นะนี่เป็นตำนานนะ <laughs> ตำนานการแต่งโนวาโอเค นี่ก็คือเสื้อลมของยามาฮ่าที่สภาพค่อนข้างจะสกปรกนิดหน่อยเพราะผมไม่ได้เก็บงานอะไรเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีคนถามนะ speed ก็เลยเก็บไว้ ว่างๆเดี๋ยวค่อยเก็บงานใหม่โอเค เหมือนเสื้อของยามาฮ่าเขาจะออกแบบมาได้ใหญ่ ช่องระบายลมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มียางดักลม1จุด2จุด ข้างในอีกจุดหนึ่ง2ด้าน ส่วนข้างบนไม่มียางดักลมนะ โอเคโนวาก็จะมียางเหมือนกันอยู่ตรงนี้ จริงๆในจุดนี้ก็มีมั้ง อาจจะหลุดหายไปตามกาลเวลา ส่วน Leo ก็มีเหมือนกัน ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ โอเค ไม่ร้อนนะเมื่อกี้สตาร์ทเบิ้ล เรื่อง fairing รับลมของ Speed ดูใหญ่ที่สุดนะฮะ เนี่ยอกมันค่อนข้างจะกางออก อกพายลายพึงนมตึงหน้าตั้ง ส่วนนี้เล็กที่สุดเลย มามองจากมุมนี้ ไม่เห็นเสื้อสูบเลยด้วยซ้ำ โอเค ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับเอาตรงๆว่าตอนนี้ ทำงานไม่ทัน ผมค้างงานไว้หลายท่านเลย ก็เกรงใจมากครับ ก็ เรื่อยๆนะฮะ จะทำงานให้ออกมาดีที่สุด โอเค ปึ๊บ นี่ก็ไฟหน้า ปึ๊บ ฟึบ ตัวนี้ท่าขับเหมือนกันทุกคันเลยฮะ เพราะว่าสังเกตว่าแฮนด์ ของโนวามันจะค่อนข้างยก มีปลอกรองตรงนี้ยกขึ้นมา ตำแหน่งแฮนด์กับเบาะ1 2อยู่นี่3ผมลองนั่งดูแล้วรู้สึกว่ามันใกล้เคียงกันนะฮะเท่ากันทุกคันยกเว้น Speed ที่ ไม่มีตัวรองแฮนด์ให้ ขับจะก้มกว่านิดนึงส่วน Leo ก็ไม่มีตัวรองแฮนด์ให้ครับแต่ว่า แฮนด์เขาจะค่อนข้างสูงกว่าเพื่อน โอเค โอเค ลืมแจ้งฮะ Leo คันนี้ ขายแล้วฮะ ขายไปแล้ว เย่ ส่งสุราษฎร์ธานี และที่สำคัญไฮไลท์ของ Leo ก็คือมี เทปเปิดขวดและก็ที่รัดของนะฮะ เอาไว้รัด <laughs> เนี่ยส่วนโนวา ก็จะรัดกับเหล็กกันตกนี่ ปกติรุ่นอื่นนะจะมีเหล็กประมาณอยู่แค่นี้ใช่ไหมหรือว่าสั้นๆแค่นี้เลยของโนวาให้มาถึงนี่เลย รถแม่บ้านสมัยใหม่ยังไม่ได้เท่านี้นะฮะ ก็รัดได้เลย มันก็เลยกลายเป็น ขวัญใจชาวไทยนะฮะที่ Honda ขายรถตระกูลโนวาครบ1 ล้านคันแล้วก็ผุด Dash SP1 ขึ้นมา ตัวนี้ก็จะเป็นตำนานของ Honda เขาเลยที่สร้างชื่อเสียงให้กับ ทาง Honda เขาโอเควันนี้ก็ น่าจะลากันไปแค่นี้ฮะ เดี๋ยวขอตัวไปนั่ง ผ่าเครื่องต่อ ช่วงนี้ปิดร้านดึกนะฮะปิดร้านประมาณ 2-3 ทุ่ม โอเคใครว่างเข้ามาแวะนั่งคุยได้ว่าผมอยู่คนเดียว เหงาเย่ขอบคุณครับ ลากันไปแค่นี้อ้อมีคนขอ LS อีกประมาณแป๊บหนึ่งนะฮะ เคลียร์งานก่อนขอบคุณครับ